Yes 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 แน่นอนคนนี้ yes แน่นอน เธอขาวเหมือนนีออน สว่างไสวเหมือนสีนอน โอ้แม่บางอ่อนอยากเอาเธอมานุนนอนอ่ะ yes แน่นอนคนนี้ yes yes
ฮัลโหลสวัสดีนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับ Island ภาคที่2นะครับผมโอเคก็กลับมากับเกาะของเราเหมือนเดิมนะครับผม ก็นะครับ แล้วก็มีการขุดหินมานิดหนึ่งแล้วก็ได้เปลี่ยนพื้นตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็มาดูการเปลี่ยนแปลงของเกาะจะ ฝนตก โอเคมาดูการเปลี่ยนแปลงหน่อยนะครับตรงฝั่งนี้นะครับจะเป็นผมได้ทำการปลูกเป็นฟาร์มแตงโมเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่ามันยังไม่โตทีก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันต้องพรวนดินหรือว่าอะไรนะโอเคก็มีการปลูก sugar cane รอบๆเกาะนะครับมีปลูกกระบองเพชร2ต้นไอ้กระบองเพชรนี่แหละที่แม่งเป็นต้นเหตุทำให้วัวของเราตายจำมันไว้นะครับ <laughs> โอเคก็ต้นไม้โตแล้วแล้วฝั่งนู้นนะครับผมจะทำเป็น เขาเรียกอะไรอะ ไอ้ที่เป็น spawner monster เป็นอะไรนะ ไอ้ spawner อะไรสักอย่างนะครับที่มันเป็นจุดเกิด monster ที่มันเป็นตึกนะครับผมจะทำภายในภาคที่3นะครับผมก็ต้องขอเวลาขุดหินอะไรก่อนโอเค ตอนนี้ก็ภารกิจยังไม่มีอะไรเสร็จเลยนะแต่ผมคาดว่าจะทำนี้แล้วกันนะครับ Paper Maker นี่ให้ทำกระดาษ21อันตัด sugar cane เลย ซึ่งเวลาเราโดนฝนนะครับเห็นไหมเลือดแล้วค่อยลดทีละครึ่งหลอดค่อนข้างจะลำบากเลยทีเดียวนะครับ โอเค เราลงมาด้านล่างอ่ะ ตอนนี้ sugar cane ครบประมาณ21อัน ขาดอีกอันนึงพอดีเลย โอ้เร็วเข้าอยากส่ง quest มานานแล้ว เร็วเข้ารีบโตเร็วเจ้ารีบโตเร็ว <laughs> รีบโตเร็วเข้า เร็วกูทนไม่ไหวแล้วกูเด็ดแม่งตรงนี้เลย เยี่ยม โอเคครับ quest แรกของเราครับ เดี๋ยวเอาใหม่ปึ๊บ เยี่ยม quest แรกของเราเสร็จสิ้นนะครับเราได้รางวัลมาเป็นดิน5อันแล้วก็บล็อกเค15อัน EXP 30แล้วก็ตังอีก15บาทเอามาซื้อหนมหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเคโอ้ยค่อนข้างดูดีเลยนะได้ดินมาเพิ่มด้วย เก็บดินไว้เลยครับแต่เคนี่เอามาทำไมวะมันเอามาทำอะไรได้วะ ก็ไม่รู้สินะ โอเคสำหรับภารกิจวันนี้ นะครับแต่ก่อนพูดถึงภารกิจผมขอพูดถึง FanPage ผมกันตอนนี้ผมมี FanPage แล้วนะครับ FanPage ชื่อว่า DarkmosTV แบบนี้เลยพิมพ์ใน Facebook หรือจะเข้าลิงก์ทางคำอธิบายใต้คลิปก็ได้ฝากกดถูกใจด้วยนะครับโอเค ก็จะมีการแบบเวลาลงคลิปก็อาจจะมีการโพสต์อะไรนั้นอะไรอย่างนี้โอเคสำหรับวันนี้เราจะมาทำภารกิจ ทำฟาร์มเห็ดนะครับ เห็ดทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น เห็ดปีน้ำหัวนะครับ เห็ดปี หรือจะเป็นอะไรดี เห็ดเท่าเกาะสมี เห็ดเท่าเกาะสมีนะครับ หรืออาจจะเป็นเห็ดสมศรีอันนี้ก็เป็นสัตว์เลยนะ เห็ดสมศรีนะครับ หรือจะเป็นเห็ดรสผีก็แซบๆอะไรอย่างงี้ มีแซบๆด้วย โอเค โอเคครับ เตรียมที่ขุดกัน โอเค อาจจะเป็นเห็ดผัดผีก็ได้ ยังไม่จบ เห็ดผัดผีนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะร้อนแรงเลยทีเดียว โอเค แต่ตอนนี้เรา ขุดห้องนะครับ ทำไมมันมืดอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวปักไฟให้ อ๋อ ไม่ได้ดิ เพราะว่าเห็ดมันต้องอยู่ในที่มืดใช่ป่าวะ รู้สึกว่าน่าจะใช่นะ ว่าเห็ดต้องอยู่ในที่มืด สวยเลย ถ้ามอนเกิด <laughs> ก็ตามนั้นนะครับ โอเค ปลูกเห็ด แต่ว่าเห็ดโซกปีก็เนี่ย เอ้ย ไม่ใช่เห็ดโซกปี เอาว่า เห็ดปี เห็ดสมศรี อะไรอย่างงี้ โอเค <laughs> เดี๋ยว กูเดินขึ้นมาเลย โอเค เอาเห็ด เขามี ผมเคยเห็นเขาปลูกอยู่ เขาจะเอานี่ครับ เอาทรายรองแล้วก็วางเห็ด ไม่ใช่ทรายรอง เอาบล็อกอะไรก็ได้รอง แล้วเราจะลองดูว่ามันจะโตไหมแน่เอง โอเค ผมจะทำที่ปลูกเห็ดน้ำตาลด้วยนะครับ อย่างแล้วขุดต่อเลย ขุดอีกชั้นหนึ่ง ปึ๊บ ชั้นนี้ใช่ไหม ปึ๊บ ปึ๊บ มีคนสำเร็จภารกิจ ทำกระดาษเหมือนกันเลยครับ ยินดีด้วยครับ สำหรับคุณที่ชื่อว่า เฟียโรใช่ไหม เฟียริโอ <laughs> แกแดะใช่ไหม โอเค ตรงนี้เราก็จะปลูกเห็ดน้ำตาลนะครับ ปิ๊บ โอเค แค่นี้ หวังว่ามอนจะไม่เกิดแค่นั้นเลย <laughs> มอนเกิดทีนี่ก็แบบ ฝนมันก็ยังตกอยู่เลยครับ ดีนะที่ต้นไม้มันโตก่อนเนี่ย ไม่งั้นผมก็คงขึ้นมาด้านบนไม่ได้เลยครับ เพราะว่าโดนฝนตายแน่นอน โอเค แต่ว่าความหิวลดอีกแล้ว เราจะขอกินเนื้อวัวชิ้นแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับ เปิดประเดิมนะครับ ต้องขอบคุณน้องวัวตอนนั้นที่ทำให้เรามีเนื้อในวันนี้ <laughs> เราจะ ดีใจหรือเสียใจดีวะเนี่ย ได้เนื้อมาทำอะไรก็ไม่ได้ สายโคตรเยอะเลย โอเค มันมีภารกิจอะไรอีกเลย เดี๋ยวหาดูกัน มันจะมีแคคตัสนี่ครับ ส่ง paper ได้ ส่งซ้ำก็ได้นะ แต่รางวัลก็น้อยลงแหละ โอเค อันนี้คืออะไรเอ่ย โห ต้องมี melon seed กับ pumpkin seed อย่างละ64 78โคตรจะเยอะ อันนี้ให้ทำซุปบัว นะครับ ไม่ใช่ซุปบัวดิ มันคือซุปเห็ด <laughs> เห็ดรสผี <laughs> อันนี้มันจะจืดหน่อยก็อาจจะแบบ เห็ดผัดผีนะครับ แบบไม่มากนะครับ แบบ เผ็ดน้อยๆหน่อย อะไรอย่างงี้ อันนี้ก็ให้เอสเวล10 เราจะทำ quest ไหนดีเอ่ย อ้าว quest นี้ 64 Pane of Gas รู้สึกว่า โอ้ย มีได้ไม้มาเต็มเลยครับ 64 Pane of Gas Pane นี่มันจะเป็นอะไรวะ เดี๋ยวผมขอเปิด เว็บแป๊บนึงนะครับ มันจะเป็น บล็อกครึ่งหรือเปล่าเอ่ย จำไม่ได้ ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ gas pane โอเคครับ ต้องทำ 64 อัน เดี๋ยวผมขอคำนวณแป๊บหนึ่ง ต้องใช้ กระจกธรรมดาเนี่ยประมาณ 6 6คูณ4 ใช่ป่าวะ 6 4 6 4 24 อ่ะ 24 ต้องเผาทรายประมาณ 24 ก้อนนะครับ โอเค งั้นเราทำภารกิจนี้แล้วกัน ง่ายๆ ไม่ยากมาก ปึ๊บ โอเค แล้วเราก็ต้องมีไม้นะครับ เดี๋ยวเราเอาไม้มาแปรรูป แล้วก็เผาเลย เยี่ยม มีภารกิจไหนอีกเลย อีก ผมว่าไอ้นี่น่าทำอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเอา sugar cane ออก แล้วก็ปลูกต้นกระบองเพชรรอบๆแทน เป็นการซ้ำรอย <laughs> น้องบัวที่ตายไป นะ ชัดเจนว่า หล่นไปแล้วครับ อ้อยหล่นไปแล้ว โอเค ผมว่าแบ่งอาณาเขตครึ่งต่อครึ่งดีกว่า ค่อนข้างดูดีกว่า หรือว่า มีหรือว่าบ่อยยังวะ หรือเราจะทำ ผมว่าอันนี้อะไรดีแหละ อ้าว แลกอีก ไม่ กระบองเพชร กระบองเพชร ไปแล้ว มันไปแล้ว โอ้ กระบองเพชรหายไปแล้ว โอเค ปลูก ปึ๊บ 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 เอ้ย อ้าว เนี่ยมันเป็นปัญหาเนี่ย กูจะเก็บไงวะ พอตีปุ๊บแม่งโดนกระบองเพชร จบเลย ชีวิต ชีวิตดีดี ปึ๊บผมว่าวางนี่แหละดีละเดี๋ยวย้ายตรงนู้นหน่อยอ๋อนี้มันย้ายไม่ได้ โอเค คิดไม่ออกเลยครับว่าจะทำอะไรต่อ เดี๋ยวเราตัดไม้แล้วกัน เอาหยิบขวานกัน นี่คือแบบวางต้นไม้ไปแป๊บเดียวมันก็ขึ้นเลยครับ ค่อนข้างจะรวยไม้เลยทีเดียว แต่ว่าหินเนี่ยหินค่อนข้างที่จะมันขี้เกียจขุดนะครับต้องเข้าใจด้วย เพราะความรู้สึกขี้เกียจขุดนี่มันแบบ น่าจะรู้กันนะครับสำหรับคนที่แบบ เล่นสกายบล็อกอะไรอย่างนี้ที่ชอบเล่นบ่อยๆมันจะรู้สึกเบื่อมากกับการมานั่งขุดหินเนี่ยแหละปั๊มหินเนี่ยนะครับ มันน่าเบื่อกว่านั่งขุดไม้อีก ปึ๊บ ตอนนั้นมีไม้อยู่อันนึงก็ตอนนี้สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเกมเล่น นะครับผมก็อยากจะแนะนำเกมปังย่าเซิร์ฟแท้นะเราจะไม่เล่นเซิร์ฟเถื่อนนะครับเซิร์ฟแท้นะครับเพราะว่า คนมันค่อนข้างที่จะน้อยลงเรื่อยๆนะครับผมก็อยากมีเพื่อนเล่นบ้างเพราะผมก็เล่นอยู่นะ อ้าวนั่นไงแตงโมโตแล้วเยี่ยมแต่ว่าต้นไม้ใกล้จะหายไปแล้วครับซึ่งฝนมันก็เป็นยังเป็นกรดด้วยนะแล้วก็ ไอชิบหายไอชิบหายลงถ้ำ ลงมุดลงถ้ำด่วนเลยโอเคกระจก ปึ๊บ เราไม่มีอะไรทำเราขุด ชั้นใต้ดินเฮ้ย อะไรจะโตเร็วปานนี้วะ กูเพิ่งวางเมื่อกี้เองนะเว้ย เย็ดเพด โอ้โหก็จะเร็วครับขอบคุณมากครับแน่ เราขุดอีกสักชั้นหนึ่งดีกว่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ๋อเราต้องเปลี่ยนพื้นด้วยนี่หว่าผมก็ลืมเปลี่ยนไปชั้นนี้ ตึบตึบตึบ เมื่อไหร่ฝนมันจะหยุดตกวะ ก็มีเพื่อนร่วมเล่นอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับมันจะมีอยู่2เซิร์ฟไงผมได้บอกไปยังว่าผมก็ลืมไปแล้ว ที่มันจะมี2เซิร์ฟสำหรับ island นะครับมันจะมีของตกกับของไม่ตกซึ่งผมเล่นของตกนะ แล้วคนส่วนใหญ่เขาจะเล่นของไม่ตกกัน ว่ามันไม่ค่อยท้าทายสำหรับผม นะครับ มันก็ต้องแบบ hardcore หน่อยอะไรเงี้ย เอาหินมาวาง ปึ๊บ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  ตึ๊บ ปึ๊บรีบขึ้น เอาลืมเก็บเห็ด มันขาดเห็ดน้ำตาลเยอะเลยครับผมต้องการเห็ดน้ำตาลเพื่อจะเอามาทำซุปเห็ด ฝนหยุดตกแล้วอรุณเบิกฟ้านกกาโบยบิน ออกหากินลาเรื่องแจ่มใส จะเก็บโอเค เยี่ยมแตงโมมาแล้วเว้ย รู้สึกดีใจน้ำตาแทบจะไหลลินโอ้โห เยี่ยมมากเยี่ยมยอดกระเทียมดองจะกรูจะกรู โอเค ตัดไม้แป๊บ ต้นไม้ก็โตเร็วจัง ปึ๊บปึ๊บ หรือว่ามันเป็นเพราะพันธุ์ต้นไม้ด้วยวะพันธุ์ต้นไม้ต้นนี้มันโตเร็วอยู่แล้วหรือเปล่าเอ่ย ก็ใครรู้ว่าเม้นเอานะครับ จะไปอ่านดู โอเคผมว่าเดี๋ยวเราจะ ขยับให้มันสูงอ่ะเจอ แม่งโตอัดหน้ากูเลยเนี่ย <laughs> โอ้โหรู้สึกดีแม่งผลผลิตงอกงามขนาดนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับแหมกลับงามๆเลยทีเดียว เอาแด่ เดี๋ยวผมจะ ทำ ฟาร์มเพิ่มสัก ฝั่งละเท่าไหร่ดีเอ่ย ฝั่งละ5ต้นแล้วกัน ก็ใช้20บล็อก โอเค บางคนอาจจะงงๆนะครับกับการคำนวณของผม ผมว่าถึงเวลาที่เราจะต้องใช้ไม้แล้วนะครับผ่านไม้เนี่ย โอเคนะ ทำไม้โอเค ปึ๊บปึ๊บ นี่คือมันแบบปลูกได้เรื่อยๆครับ โอเค ผมได้คิดแล้วว่าผมจะทำ วางพื้นแบบนี้ก่อนแล้วเราค่อยวางดินเพราะว่าเวลาเราขุดออกมาเนี่ยดินมันจะได้ไม่ตกน้ำไงครับ ผมเพิ่งมาฉลาดตอนนี้ไง <laughs> คือเพิ่งมาฉลาดตอนแบบอันนี้ก็วางไปให้มันเหมือนกันแล้วกัน โอเค เพิ่งมาฉลาดตอนนี้แบบสายเกินไป ปึ๊บค่อนข้างที่จะเสียวเลยกระโดดแบบนี้ 3บล็อกแค่เดี๋ยวเอาดินเพิ่มกัน3บล็อกของ3โอเคครับ จึ๊บ แล้วตรงนี้แล้วก็มันจะเป็นทางเดินไงแล้วก็วางขึ้นมา แล้วเราก็เอาวางดินทับแบบนี้ครับ ว่ะแล้วน้ำเดี๋ยวเราเอาน้ำตักน้ำมาวางแล้วกันนะ ง่ายดีนะ เยี่ยมครับ เยี่ยมกูด แล้วก็เอาถัง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ตักน้ำนะครับ แล้วก็วางตรงไหนดีเอ่ย วางตรง นี้แล้วกัน ปึ๊บ เยี่ยม โอเคครับ เราอย่าลืมว่าเราลงน้ำไม่ได้นะ เดี๋ยวผมต้องเอาอะไรมากั้นแล้วแหละ เดี๋ยวแม่งวันดีคืนดี คิดบ้าบออะไรโดดน้ำเล่นนะครับ ชิบหายเลยนะแบบนั้น โอเค เอาสแลบมาวางแล้วกันนะ ค่อนข้างดูดีเลยครับ ฟาร์มผม ปึ๊บ มีทางขึ้นด้วย เอาเด้ แหม พิเศษ แล้วเราก็ต้องพรวนดินด้วย วิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่นั่นแหละ เอาเข้าไป เอาที่พรวนดินมา แตงโมมา แตงโมมา10 เอ้ย 5 พอ เอาเดี๋ยวเราปลูก ฟักทองด้วยนะครับ ฟักทองอยู่ไหน ฟักทอง ฟักทองอยู่ไหนวะ เฮ้ย ฟักทองอ่ะ อาจจะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย ฟักทองอ่ะ เฮ้ย หรือว่าอันนี้เหรอวะ อ้อ นี่ไง ไม่ กูก็ตกใจหมด โอ้ ใจหายมาเลยครับเมื่อกี้ นึกว่าเราจะ เสียฟักทองไปแล้ว ถ้าแบบนั้นนี่ต้องคงจะมีโอกาสต้องได้เริ่มใหม่นะครับ น้ำตานี่แทบเล็ดเลยแบบนั้น ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เอ้ย วาง แล้วเราก็ปลูก ฟักกอง เอ้ย <laughs> ฟักทอง ไม่ใช่ฟักกอง โอเค เยี่ยม โอเคครับ สำหรับฟาร์มก็แค่นี้เลยครับ เดี๋ยวผมมาทำ quest นี่งานกระจกกัน ปึ๊บ เราหยิบกระจกมาแล้วก็มา craft ครับ แบบนี้ ได้64อันส่ง quest ครับ เยี่ยม เฮ้ย โอ้โห ได้ sapling มา เยี่ยม เยี่ยมสัตว์เลย โอเค งั้นสำหรับ part หน้านะครับ ก็ฝากติดตาม part หน้าด้วย ว่า part หน้าจะทำไอ้ spawner นั่น หรือว่าจะทำปลูกต้นไม้ดีนะครับ ก็ฝากเม้นด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าเม้นไหนมากกว่ากันก็อาจจะทำแบบนั้นนะครับผม โอเค งั้นก็สำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับผม โอเค ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย